บุรีสนามหลวง2นะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดต้นไม้ตลาด ปลาตลาดสัตว์เลี้ยง ตลาด ของใช้จัดสวนนะครับ
นะครับเชิญได้เลยครับสายชาร์จเส้นละ20 บาทนะ
ตู้ปลานะครับ ก็เป็นตลาดนัดสนามหลวง 2 นะครับธนบุรี
วันนี้จัดบูธกิจกรรมให้ทุกคนทุกท่านนะเชิญได้เลย
ฝั่งโน้นนะครับ เป็นส่วนขยายนะครับ เมื่อก่อนผมมาที่นี่บ่อยมากนะ เพราะว่ามาทำคลิปกับ ร้านเครื่องเสียงร้านหนึ่งนะอยู่ตรงนี้ผมมาแทบทุกอาทิตย์ แล้วช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้มานะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็กว้างขวางนะครับ มีทั้งโซนต้นไม้แล้วก็โซนของกิน โซนของเก่านะครับ ตลาดคลองถมฝั่งด้านในนะครับ เดี๋ยวผม พาไปเดินโซนของ คลองถมนะครับ ต้องเดินทะลุมาด้านหลังนะครับท่านผู้ชมก็คือเดิน จากฝั่งด้านถนนฝั่งโน้นนะครับ ถนนแล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ ถามยามว่าส่วนขยายอยู่ตรงไหนนะครับนี่ ต้องเข้ามาด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูนะ ของเก่าเยอะเลย ไม่ได้มานานนะครับ โอเคครับเดินออกมา ต้องออกเดินออกมาด้านหลังนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น แนวของถมอยู่ส่วน หลังนะครับ ก็คือส่วนขยายของ คลองถม ตลาดธนบุรีนะครับ สนามหลวง2นะครับ นี่อะไรเครื่องมือ ช่างนะครับ เยอะมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไป อีกฟากหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านหลังนะ ต้องออกมาด้านหลังนะครับ มันก็จะเป็นศูนย์รวมของเก่ามือสองเสื้อผ้ามือสองก็มีนะครับ ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะครับนี่ ก็จะอยู่โซนนี้เลยนะครับ เหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชม เครื่องเสียงร้านนี้ก็มีเนี่ยผมเคยมาถ่ายอยู่นะ เครื่องเสียงเก่าครับขายตามสภาพนะ ลำโพงรถยนต์นะครับ โอ้โห เยอะเลย รู้สึกจะเป็นพวกดอกรถยนต์นะครับ รีโมท จอของ ที่ใส่ในรถยนต์นะครับ โอ้โหมือสองนะครับเนี่ย น่าจะใช้ได้นะ ผมเคยมาทำคลิปอยู่นะร้านนี้ ปลีรถยนต์นะครับ อันนี้มันเป็นใช้ได้เลยใช่ไหมครับ หมายถึงอ๋อใช้ได้นะครับเป็นมือสอง น่าจะขายไม่แพงนะร้านนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นเครื่องเสียงแนวรถยนต์นะครับเขา ขายเป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วนจากรถยนต์นะครับ อยู่ในตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับ ไปดูอีกร้านหนึ่งนะ นี่ร้านนี้อีกร้านหนึ่งผมเคยมาถ่ายอยู่นะครั้งหนึ่ง โอ้ เนี่ยครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ใน ตลาดธนบุรีสนามหลวง2นะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในแล้วกันนะครับมีเพลงลิขสิทธิ์เปิดดังลั่นเลยนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เนี่ยพวกนี้จะเป็นท่อ โอ้อะไรพวกอะไรช่างนี่คือแนะนำเลยนะ เยอะเลยแถวนี้ โอ้ดูพี่น้อง ผมจะติดลิขสิทธิ์ไหม มีแอมจิ๋วด้วยนะครับ เนี่ยครับ อ้าวสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ โอ้คนนี้ไม่มา
ไม่ได้มานาน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาเลย
ไม่ค่อยได้มานานครับ ไม่ค่อยได้มานานพอดี
โน่นเห็นไปอยู่นู่นหมด
<laughs> ไปเรื่อยไปเรื่อยทางโน้น
ไปเรื่อยเลย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คนรู้จักเต็มเลย
โอ้รู้จักเต็มเลยใช่ไหมคนมาดูคลิปนี้เยอะเลย <laughs> มาทำคลิปตรงนี้คนมาดูเยอะมากเลย นี่ครับ
มันจะเป็นหูเสียบ
ก็เขาเป็น FC นะครับ คือขายอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องเสียงแนวบ้านๆนะครับ ตรงร้านนี้เลย เขาขายอยู่ตรงนี้นะ เครื่องเสียงเราแนวยังไง แนวบ้านๆเหรอ
แนวบ้านๆนี่ของ
แนวบ้าน
บูเอนั่นแอมจิ๋วบลูทูธพี่
ๆอ๋อแอมจิวบลูทูธนะ
แอมจิ๋วแอมจิ๋ว ครับ
นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่นไหนบ้าง รุ่นเล็กสุด
รุ่นเล็ก
นี่รุ่นเล็กสุดนะ
โมเบสอย่างเดียว
อ๋อนะครับ อันนี้รุ่นเล็กนะครับ อันนี้ใหญ่สุด
อันนี้กลาง1,200
ราคาเริ่มต้นยังไงกันเลย
อันเล็กนี่700อันนี้1,200
ครับ
อันนี้2,000
ครับผมนะครับ <laughs>
เสียงพอได้
เดี๋ยวพอได้นะ
ครับผม
เบอร์โทรอะไรเราของเรา
0641637876
นะครับ ถ้าติดต่อพ่อค้านะครับสนใจเนี่ย
ครับผม
อยากได้แอมจิ๋วนะ ไม่ต้องรอป่านัดก็ได้นะ มาร้านนี้เลยเนี่ยร้านนี้เขามีแอมจิ๋วด้วยเลย นี่นะครับ เราติดต่อนะครับ ติดต่อได้นะครับ สนามหลวง2นะครับผม
ไอ้โน่ฟังลมของแกโน่มีเปล่าหมดยังวะ
<laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
บังลมในอะนะ
เสียงกงเลยดีกว่านะ
ข้างนอกข้างนอก
อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แหล่งรวมของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อยากได้อะไรรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องมาที่นี่เลยเนี่ย เยอะมากเลย
หน้ากากมันใช่ไหม ไอตัวเฟรมมันอะเฟรมด้าน ข้าง
ร้านนี้เขาจัดเต็มเรื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ
ข้างปีกซ้าย
อยู่ใกล้ๆร้านเครื่องเสียงนะ ครับสำหรับท่านที่อยากมาเดินดูนะครับ เครื่องเสียงมือสองลำโพงมือสองนี่โอ้ร้านนี้เขาเยอะเลย โอ้ร้านนี้แบบ เป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับ ผมว่านะ เพราะดูจากสภาพนี่ เนี่ยครับ น่าจะขายตามสภาพนะครับท่านผู้ชม เป็นของไพโอเนียด้วย มินิคอมโปนะครับ ชุดของไพโอเนียนะครับ เครื่องเสียงต่างๆ นี่ เก่าขนาดนี้ หม้อปรุงหม้อแปลง มาลื้อมาค้นได้นะครับนี่ โอ้ มีเตารีดด้วยนะ ใครอยากได้เอาไปขายต่อนะ หม้อแปลงนะครับ <laughs> ร้านนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่อยู่ท้ายสุดของประตูเอ็น
ท้ายสุด มาใหม่เลยใช่ไหมครับร้านนี้
โอ้ยเขาขายไปตั้งแต่
เหรอผมมาเดินตลาดนี้หลายรอบไม่ค่อยเห็นเลย
สนใจถามได้เลยครับ
โอ้โหร้านนี้เขาแบบอลังการงานสร้างนะครับ ของเก่าเยอะมากนะ
ต่อมันหายหวยไปไหนวะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพไปหน่อยนะครับ นี่นะครับงานสะสมต่างๆนะครับพระเครื่องก็มีนะ แล้วก็เป็นพวกอะไหล่ช่างนะครับ ต้องมาดูเองนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ มันมีหลายส่วนมากนะครับตลาดธนบุรีสนามหลวง2เนี่ยคือเดินเข้าไปข้างในก็มีอีกนะครับที่ขายแบบ ข้างทางนี่ก็มีอีกนะครับ อันนี้จะเป็นร้านที่เขาอยู่ใน ที่เป็นโซนแบบ เป็นสัดส่วนนะครับ ผมว่ามันเป็นแนวลำโพง ญี่ปุ่นนะ เดินต่อไปนะครับ มีแม้กระทั่งจักรยานไฟฟ้า โอ้ มีเครื่องดนตรีด้วย อันนี้เดินเข้ามาด้านในนะครับ โอ้ ขออนุญาตนะครับโอ้
Calling from far away. Wake you up in the middle of the night just to hear them say, "Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely face. Like the Hotel California.
ไปกระท่อมด้วย
โทษครับ โอ้โห ยิ่งเดินเข้ามาลึกยิ่งเยอะนะ อยู่ในซอกในหลืบอย่างนี้ยังมีเลยนะครับ เนี่ยผมเดินเข้ามาในซอยตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีหลังคานะอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นเหมือนโกดัง โกดังโกดังหนึ่งอะอยู่ในตลาดธนบุรีนะครับ เนี่ย พัดลมมือสองก็มีนะ เนี่ยนะครับ ต้องเดินเข้ามาข้างในนะครับท่านผู้ชมนะ เดินเข้ามาข้างในซอยก็จะมี ขายอยู่ในซอยแบบนี้นะไปเดินออกข้างนอกกัน
ต้องนอน ถ้าไม่นอนยุ่ง
เดี๋ยวเอาเรื่อง
ใช่
มี แม็กรถยนต์ด้วยนะ เครื่องทำกาแฟต่างๆนะครับ
หมกจ้าหมก
รถไฟฟ้า 100% ด้วยก็มี
แล้วขายดีฮะ
เดี๋ยวเราเดินออกข้างนอกนะครับ
คนใหญ่เลย
โอ้ เนี่ยเครื่องมือการเกษตรก็มีนะครับ เครื่องสูบน้ำแต่ไม่รู้ว่ามัน
มีครบทุกอย่าง
โอ้ขาย
แต่น้ำมันไม่ครบ
<laughs> ขายทุกอย่างเลยนะเนี่ย ขายครบเลย มอเตอร์ไซค์ก็ขายนะครับ
สภาพนี้ก็ยังที่อยู่ปะเนี่ย
ตุ๊กตาล่ะ
อันนี้อะไร4,500นี่มีอันนี้อย่างเดียว
ขายหมดเลยนะครับนี่ข้างหน้านี่ อันนี้เดินออกมาด้านหลังนะครับ เดินอ้อมมาทางนี้นะครับ มันก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะ อันนี้เดินมาโซน ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวไปเดินอีกโซนหนึ่งนะครับ